เกิดอะไรขึ้นนะคะเมื่อบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ค่ะซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลกนั้นสั่งระงับการดำเนินงานของโรงงานถึง 12 แห่งในญี่ปุ่นนะคะหลังพบว่าระบบการผลิตนั้นทำงานผิดปกติโฆษกโตโยต้ากล่าวว่าการระงับการผลิตที่โรงงาน 12 แห่งในญี่ปุ่นตั้งแต่เช้าเมื่อวานนี้และการหยุดการผลิตเพิ่มที่โรงงานอีก 2 แห่งในช่วงบ่ายยังไม่ชัดเจนว่าจะสูญเสียผลผลิตไปเท่าไหร่และไม่ได้มีการเปิดเผยว่าโรงงานทั้งหมดนั้นจะกลับมาเดินเครื่องตามปกติเมื่อไหร่นะคะแจ้งเพียงว่าบริษัทนั้นจะเดินหน้าสอบสวนหาสาเหตุและแนวทางแก้ไขโดยเร็วที่สุดแต่เบื้องต้นเชื่อว่าไม่น่าจะเป็นการถูกโจมตีทางไซเบอร์ทั้งนี้ค่ะโตโยต้ายังคงรั้งตำแหน่งบริษัทยานยนต์ที่มียอดจำหน่ายสูงสุดในโลกเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันในปี 2023 แม้ว่าจะได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะคะรวมทั้งการขาดแคลนชิปทั่วโลกด้วยโดยโตโยต้าตั้งเป้ากำไรสุทธิในปีการเงินสิ้นสุดเดือนมีนาคม 2023 ไว้ที่ 2.58 ล้านล้านเยนหรือราว 620,130 ล้านบาทชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ